สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา จะมาเก็บฟัก เนี่ย จะมาเก็บฟัก ฟัก ฟักลูกใหญ่ เนี่ยปลูกไว้ แล้วก็เป็นลูกใหญ่มากเนี่ย ลูกใหญ่มากเลย จะเก็บเอาไปต้มกระดูกหมู ต้มจืดกระดูกหมูสักที เนี่ยฟัก เดี๋ยว คือมันมาเก็บลำบาก เดี๋ยวมันอยู่ข้างฝาบ้านพอดีเลย ย่า ย่าปลูกไว้ให้มันขึ้นที่ข้างฝาเนี่ย ลูกใหญ่ไหม ใหญ่เบ้อเร่อเลย ต้มหม้อใหญ่อะ วันนี้กระดูกหมูหม้อใหญ่แน่ เนี่ย ย่าก็เลยว่าจะมาเก็บเอาไปต้มกิน อันเนี้ยฟักเป็นลูกที่สอง ย่าก็เลยจะเก็บไปลูกหนึ่งแล้ว ย่าก็ให้มาดูที่ภูมิใจนำเสนอที่ย่าปลูกไว้ อันนี้เป็นลูกที่สอง เนี่ย ย่า อันนี้ก็ลูกใหญ่แล้ว แต่ยังไม่เหลือง แต่ยังไม่เหลืองเนี่ย ลูกใหญ่แล้ว อยู่ต้น ย่าให้มันขึ้นบนต้นมะม่วงเนี่ย ได้อีกลูกหนึ่ง แต่ลูกแรกย่าเก็บไปแล้ว แต่จะต้มกระดูกหมูเย็นเนี้ย ก็อันนี้ลูกที่สอง ภูมิใจมากที่ย่าปลูกและได้กินเป็นครั้งแรก เก็บไปหนึ่งลูก วันนี้จะต้มกระดูกหมู แล้วเนี่ยลูกที่สองสวยมากเลย เนี่ย มีสองลูก แต่ลูกเล็กๆอีก ยอดต้นมะม่วง ย่าไม่ได้ทำร้านให้มันหรอก ย่าก็ให้มันเลื้อยขึ้นต้นมะม่วง ย่าปลูกมะม่วงไว้ต้นหนึ่งเนี่ย ย่าก็ให้มันเลื้อยขึ้น อันนี้ลูกใหญ่มาก อันที่เก็บไปแล้วก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่แต่ยังไม่แก่นะ ยังอ่อน ย่าจะให้มันแก่อีกหน่อยหนึ่งเนี่ย เห็นไหมล่ะ ใหญ่เบิ่มเลย ใหญ่เบิ่มเลยเนี่ย ย่าก็เลยว่าจะมาภูมิ เอ่อ ภูมิใจที่ ที่เก็บฟักกินได้แล้ว ย่าก็เลยมาถ่ายเก็บไว้ เก็บไว้ดู เก็บไว้ให้เพื่อนๆดูว่า เนี่ย ย่าปลูกครั้งแรกของฟัก เนี่ย อันนี้ลูกที่สามของย่าเนี่ยฟัก อันนี้อยู่ต้นไม้ข้างรั้วพอดี ย่าได้เป็นลูกที่สาม ย่าเพิ่งเห็นนะเนี่ย ห้อยอยู่ตรงเตงเนี่ย ลูกที่สาม ต้นนี้มีสามลูกเนี่ย เก็บไปแล้วลูกหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นลูกที่สาม ลูกใหญ่มานี่ถ่ายไกลๆ มันมีต้น มันมะม่วงหาวมะนาวโห่บาง ฝางไว้ เข้าไม่ได้ มีหนาม เนี่ย เป็นลูกที่สามของย่า เนี่ย ย่าก็ภูมิใจมากเลย นี่เลื้อยอยู่ข้าง ข้างประตูรั้วเนี่ย ย่าก็ปล่อยให้มันเลื้อยอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อันนี้ <laughs> ภูมิใจลูกนี้ลูกที่สองเนี่ยอยู่ในบ้านอันนี้ อันนี้อยู่ต้นมะม่วงถ่ายง่ายหน่อย เห็นไหมเพื่อนๆ ฟักครั้งแรกของย่าที่ย่าปลูกได้กินลูกแล้ว เนี่ย ได้กินลูกแล้ว และอันนี้ย่า เก็บมาแล้วลูกแรก อันนี้เย็นนี้จะต้มจืดกระดูกหมู เนี่ยเหลืองนวลเลยลูกใหญ่ อันนี้จะต้มเย็นนี้แล้ว อันนี้ ฟักของย่าอันแรก ลูกแรก เก็บมาปีนป่ายเก็บมาเนี่ย แต่ก็ภูมิใจนะ ที่ย่าปลูก ผลผลิตย่าได้กินเป็นครั้งแรก ย่าก็ภูมิใจ ย่าก็เลย มาถ่ายเก็บไว้ เก็บให้เพื่อนๆดูว่าผลผลิตของย่าได้กินฟักลูกใหญ่ ทั้งหมด ลูกใหญ่มีอยู่สามลูก ทีแรกย่าคิดว่าสองลูก แอบไปเห็นอยู่ข้างฝาข้างรั้วอีกลูกหนึ่ง ก็เป็นสามลูก อันเนี้ย วันนี้ย่าก็คงต้องมาจบ คลิป เก็บฟัก เก็บฟักให้เพื่อนๆดูแค่นี้เลยจ้ะ คงจะมี แค่นี้แหละ สวัสดีจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้ย่า ได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาย่าจะได้มีผักไว้อวดเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีค่ะ